โอ้ยตีไหลลงให้กินไม่เก่า
สบายดีตอนกลางคืนเด้อพี่น้องวัดสุขุสุคน
อ้าวยังขึ้นอีกยังขึ้นอีก ลิงก็บักห้ามอีกเด้อ ลิงก็บักห้ามอีก
เดี๋ยวให้น้องอยู่แล้วนะน้องไปทางใดกันให้น้องไป ผูนผูนผูนพี่น้องเอ้ย มาหอดบ่อนนอนเลย เออมาหาเล่นก็เอ้ยเนยบ่เพิ่นลุกนั่งเองได้น้องเนยว่ะ
เดี๋ยวไปดิ
ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง
นี่มาเห็ดนั่นนี่มานอนแล้วก็มาเห็ดนั่นนี่น่ะ
เออบ่ห้ามยิ้มหวานให้ป้าให้ลุงบ่ เออเก่งป้าลุงว่าบ่ห้ามเก่งเออเก่ง
เอามา
น่ะ
ตะกี้มานอนนะนี่แล้วก็มาตีนี่ฮะแล้วก็กิ้งไปที่เก่า
เออ
กิ้งไปกิ้งมากิ้งไปกิ้งมาอยู่นี่กับเฮา
เก่งขนาดเก่งอะไรพุ่นน่ะ ขยาวของเล่นเพิ่นนี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเบิ่ง
เอาเขามาเล่นนำ
งานจะสมัคร
อืม
เออที่เห็นมันเด้อ
โอ้ยโตคักๆลูก พอดาวไปยามเบ็ดกบพี่น้องเอ้ย อยู่หวย ก็มีน้องเนยและมาอยู่เป็นหมู่ พ่อบ่เหงาบ่ยะนะพี่น้องเอ้ย อยู่กันสามคนมานี่ แต่ว่าคลิปนี้ก็สิเป็นมื้ออื่นเช้าพุ่นแหล้วจึงสิได้ลงเนาะพี่น้อง
ว่าคือนุ่มอันนี้นะ กินหัวด้วย
แพงน้องอยู่เหรอ แพงแห้งบ่ แพงแห้ง ถ้ามีน้องนี่น้องเนยบ่เหงา มีแต่น้องเนยรักไปนอนป้า
ว่าเงาเลย
บ่มีเหงาอะไร เพิ่นแพงเอื้อยเพิ่นได้ ยาวนะ
ชอบอ่านเลยขยาว
อะ อะ อะอะ
แล้วเรามาที่ขยาวขายเลย
เพิ่นมากขนาดเลยนะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งโอ้ยบางมื้อนะบ่ได้เล่นซ้ำนะเนย ไปเลยว่าจนตกที่นอนพี่น้องยามยามคืนคือกันหั่นแหละนี่ ตอนนี้ก็
มันก็ลงคืนนะเพื่อนบินหัวไป
เก้าโมงศูนย์เก้าโมงสี่
บินบินหัวไปทางหัวหน้าเนี่ยบินหัวไปทางขุดตีเป็นขุด
อืม
ถ้าเขาว่าเบิ่งนะ
อันนี้บอลเพิ่นเพิ่นสิฮู้
บางทีมันก็บินหัวแล้วนี่นี่เอ๊ะบินหัวไปทางพี่แล้วบินตีไปทางขุด
<laughs>
บางทีก็บินหัวไปทางที่ก็ติดบินไปทางขุด นี่ก็บินกินมาผุดที่บินหัวพี่
เอ้ยผู้เพิ่นถึกใจเพิ่นน่ะปลาลุงเอ้ยเพิ่นเขย่า
เอ้ยหันหันมาหน่อยไอ้ว่าสิเห็นให้หมดเลยอื้อจ้า
ยายให้น้องเล่นรถให้น้องเล่น
อื้อจ้า ออกกำลังกาย
ให้น้องเล่นรถน้องอย่าเขย่าก็ให้น้องเขย่ารถ อ่ะอันนี้นี่ตัวนี้แห้งกะตัวนี้แห้งกะดังคักรถ อันนี้ตัวนี้ดังคักน่ะน่ะ อืมเป็นเอาสามอันนะ โอ้ยใช้เนยเด้ลูกใช้เนยเด้ ใช้พี่เด้ ปี้ปี้เด้ อืม โถ่ไวขนาดได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยจนเบียดคันลงถึงกิ่ง
เพิ่นค่าสินอนเพิ่น
ว่าขึ้นแดงเลย หนากูยัง หนากูเปออกเลยนะ
อืมใหญ่ขึ้น เนย น้องแขวบ่ได้หกเหลี่ยมมาได้ เจ็ดแล้ว
ใช่
เจ็ดแล้ว
เบิ่งเลยทั้งเครื่องมาทำดุม
หึ
ทั้งเครื่องมาทำดุม
ทั้งลุมทั้งลุมทั้งลุมออกแล้ว
ใช่เคยเบิ่งเลยนะ
ให้เอื้อยเบิ่งแน่ลูกบ่บ่บ่เบิ่งก็อย่าหังก็ออกหาก็พ้น
เดี๋ยวมาไม่
ห่วย
นี่เด็ก
ให้ใช้ให้ป้าให้ลูกมึงดูแขวมาหามนะ เออจ้าคือว่าไว้ให้เด้ให้ออกเด้ขาวๆพ้นแล้ว
ใช่
จงพ่อมือมือก่อนสองมือน่ะเธอบ่อยากกินข้าวคือเป็นหยังเธออั่นสงสัยแขวเธอสิโป่งนี่แหละเธอก็
เจ็บแขนปวดแห้ง
อืมแต่ว่ามื้อมื้อนี้น่ะกินอยู่มื้อนี้น่ะมื้อวานมื้อก่อนน่ะบ่กิน
เขียวไม่อยากปวด
แล้วแต่แขวเธอโป่งนี่เออว่าเห็นโป่ง
เออเขียวมันใกล้ๆที่วงคือกัน
โอ้ยโอ้ยตกตกตก <laughs> บ่ดูหำ
เฮ้ยมาหน่อยเอ้ย
ให้นะให้น้องกิ้งไปโลดลูกน้องอยู่ไปทางใดให้น้องไปโลด บ่ต้องอุ้มมาเธอดอก ให้เธอไปโลดเธอไปทางใดกะ ฟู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  นิ่งกันในนิ่งกันในไหนจะนิ่ง เอาเรือมาให้เพิ่นเขย่าดูหาเรือ เบิ่งเบิ่งแม่สิไปเอาเรือให้มาหามนี่ กระปุกออมสินบักหลานี่ บ่ถึงบ่เนย ของป้าแพนซื้อให้กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี่ มีอยู่พอหยอดให้จักเหรียญกว่าบ่เนยหกสิบเจ็ดสิบนี่แหละ
อันดูแล้วหน่อยเลยนะ
อืมอ่าจะดอกร้อย
อันนั้นเฮียงหาหน่อยกัน
อืม เออ
กล้องวะ
ไว้ขนาดได้นะ
โอ้ ยังมาเอางามาเอาผ่านี้
เออคนมา ตีตี้ลูกตีตี้ ตรงคองฮะแม่ ตีตี้ได้ตีตี้
เป็นหนักบอกอะไร
อืมหมักถูกใจ
โอ้ยก่อน
ขึ้นขี่ ส่งน้องกับเบี้ยวบ่นะ
ภาษาหนูแกะมาทำแต่ยังน้อยหน่อย
อืม อันนี้ก็ยังแก้มต้นๆ
คุยเพื่อนบี้เพื่อนเองคนละ น้องยังกล่อง
น้องเนยก็มาเอาซอยอยากนอนนางก็อยากนอนนางก็เข้าไปนอนห้องนางบ่ได้
เบิ่งจูจู
ได้สิไปแอบถ่ายน้องเนยนอนรับให้ป้าลุงเบิ่ง
<laughs>
<laughs>
เอาอยากว่าเอาเลย
แต่วันนั้นหาจับหมูหน่อยหมูใหญ่อยู่บ่จักอูดๆอยู่บ่จักแถวห้อง นอนกลนอยู่บ่จักน้องเนย จ๊ะเอ๋
น่ากินกัน
น้องเนยนอนแล้ว พี่ๆนอนแล้วลูกพี่ๆนอนแล้ว เบิ่งพี่น้องเอ้ยบ่อนอนน้องเนย มีที่นอนแต่ว่าบ่เอามาปูนอน เพิ่นนอนแนวนี้เพิ่นมักนอนแนวนี้ แต่ว่าก็บ่มียุงดอกพี่น้องเอ้ย เฮาก็ยังนอนบ่ได้กางมุ้งเพราะว่าบ่บ่ค่อยได้เปิดประตูนะ บ่มียุง นอนกอดหมอน เอ้ยเอ้ยนอนลูกเอ้ยนอน มาห้ามมากวนเอื้อยเด้อเอื้อยเมื่อยปั่นรถถีบเอื้อยว่ะ ทางไปโรงเรียนน่ะ มันนั่น ทางเปื้อน ถ้าเอื้อยนอน นางมักนอนแบบนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าที่นอนนั่น ปูอยู่แต่ว่านางกิ่ง นางบ่ค่อยได้นอน ที่นอน ปวด <laughs> แต่ว่ามื้อนี้อากาศมันก็บ่ได้ บ่ได้ร้อนมื้อนี้ อากาศเย็นเพราะว่าฝนตกเด้ อากาศเย็น ส่วนเฮากับลูกก็ยังบ่ทันได้นอนพี่น้อง สิฮอดยี่สิบสามโมงแล้วอยากนอนแล้วบ่จ๊ะ <laughs> ยังอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยยังสู้กับเพิ่นเพิ่นนอนดึกแน่ หึ บ่กวนเอื้อยบ่บ่กวนเอื้อยจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ แล้วมาได้มาหาสินอนป่าลุงว่ะ พ่อกับแม่สิเป็นมีแพนด้าจ๊ะเอ๋ ยิ้มหวานๆด้วยยิ้มหวานจ้า บ๊ายบายเลยบ๊ายบายป่าลุงเลย บ๊ายบายเห็นไหมบ๊ายบายป่าลุง บ๊ายบายติ้งน้อยๆด้วยพอแล้วป่าลุงบ่ลูกอ่าติ้งน้อยๆหน่อยติ้ ตาตาดู ติ้งเนยเนย นะติ้งตาตา อืมเอ้ยเนยน่ะนอนแล้วป้าลุง เอ้ยเนยนอนรับแล้วป้าลุงเอ้ยเหลือแต่บักทำหน่อยนี่ยังบ่ทันได้นอน คอเฮาก็กินยาไปก็ไข้แน่อยู่พี่น้องแต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็ยังคันอยู่ คอกับหน้าเอิก ทาผงวิเศษ พออยู่ได้ สงสัยเพิ่นอยากนอนนะเพิ่นไปนอนก่อนบัดนี้ กินนมนอนเนาะมันดึกเลย บายบายป้าลุง พอกันมื้อเช้าป้าลุงสิ เบิ่งเอ้ยเนย กินนมเบิดแต่ก็หลับไปแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นมักแฮงป้าแพรนี่ ผ้าห่มเธอก็บ่เอาคันป้าแพรพื้นนี่นะเอาพี่น้องเอ้ย เพิ่นมัก ผ้าห่มมาขีบเอาเบิดบ่เอาจักอย่าง ตุ้มป้าแพรให้เลย นอน หมอนก็บ่ได้หมุนซั่นเนาะ <laughs> ไปนอนตะแคง นอนหลับฝันดีเด้อ สูงใหญ่ไวๆเด้อลูกเด้อ แล้วพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศในเพียงส่ำนี้เด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ที่พี่น้อง คอมเมนต์ให้กำลังใจมาโดยตลอดขอบคุณทุกๆการรับชมเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าสำบายดี